สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนภัสสุจนะนะคะ ชื่อเล่นชื่อพระแพงค่ะ
Good morning everyone. My name is Picharat Yamana. You can call me Tete.
おはようございます。私はพงศาครปุญญนุชです。ニックネームはปุนปุนです。
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอคำว่าน่าสนใจในภาษาอังกฤษค่ะคำว่าน่าสนใจในภาษาอังกฤษเนี่ย คนไทยมักอ่านผิดค่ะ อ่านว่า interesting แต่จริงๆแล้วอ่านว่า
Interesting นะคะ สะกด by I N T E R E S T I N G ค่ะ and in Japanese is
面白いค่ะ おもしろい。
ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เรายกจะยกตัวอย่างประโยคว่า หนังเรื่องนี้น่าสนใจค่ะ ในภาษาอังกฤษพูดว่า
This movie is interesting. And in Japanese is
この映画は面白いです。今日は終わります。
ありがとうございます。
ありがとうございます。